ที่บริเวณลานประติมากรรมปูดำ ริมเขื่อนแม่น้ำกระบี่ อำเภอเมืองจังหวัดกระบี่ พลตำรวจตรีชัยวัฒน์ อุ้ยคำ ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดกระบี่ เป็นประธานในพิธีปล่อยแถวระดมกวาดล้างอาชญากรรม ในช่วงเทศกาลสงกรานต์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของตำรวจภูธรจังหวัดกระบี่ ช่วงวันที่ แปดถึงสิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีกำลังพลของหน่วยในสังกัดตำรวจภูธรจังหวัดกระบี่ หน่วยงานตำรวจข้างเคียง ที่มีที่ตั้งอยู่ในพื้นที่จังหวัดกระบี่ และเจ้าหน้าที่ฝ่ายทหาร เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครอง อาสาสมัครจากหน่วยงานต่างๆ รวมจำนวน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ คน โดยมีเป้าหมายในการระดมกวาดล้างอาชญากรรม ตรวจค้นจับกุมอาวุธปืน อาวุธสงคราม วัตถุระเบิด ยาเสพติด การพนัน อาชญากรรมทางเทคโนโลยี ผู้ต้องหาตามหมายจับคดีครั้งเก่า และความผิดอื่นๆ ทุกประเภท เพื่อสร้างความเชื่อมั่นและศรัทธาในการดูแลรักษาความปลอดภัย ในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน นักท่องเที่ยว เพื่อตัดโอกาสของกลุ่มมิจฉาชีพ ที่อาจจะก่อเหตุร้ายต่างๆได้